ไม่ต้องเรื่อง
มีขาโตหน้ารอแล้วค่ะ
สบาย ใช่ไม่ร้อน
คุณผู้หญิงเลือกที่หน้าได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ก็จะโดนแต่แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้โดนแต่นะคะ
นะ ไปยื่นเข้าไปข้างบนหนาวเลยคิดว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เอาเสื้อหนาวมา ไม่นึกว่าจะหนาวขนาดนี้ทุกวันเย็นมาก อยู่ประมาณสักสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าองศา
นั่นเลยค่ะ วันนี้มีเมตาโมนะคะเป็นของหวานแล้วก็เมเมเปะเมเปะไก่เมเปะไก่ที่ที่พี่แห่กระพือกระพือมาบอก
ได้ได้ เดี๋ยวสิ้นปีสิ้นปีต้องไปวางแผนเรื่องเวลา
มีนับมีนับเพโนกะกะพาโซผัดลวนนะอ่ะมีผักผักอันนี้
อ่า ได้ครับได้ครับ
อันนี้น่าจะเปเปอะไรวะ
ว้าว
พ่อมานั่งเร็ว
เด็กๆถ่ายรูปเสร็จยังอ่ะ
ล้างมือก่อน
ไปแกไก่แกไก่
แป้งถ่ายรูปยัง
อืม
ตายแล้ว
สวยมาก ขอถ่ายก่อน
อ่ะถ่ายก่อนถ่าย
แป้งถ่าย
อ่ะอ่ะ
ก่อน
ให้หน่อยดิ
ใครอยากถ่ายถ่ายก่อนเลย
นี่ขอขอแนะนำเมนูแบบหนูเอง นี่นี่นะคะเปเปแตโมเปแตโมแต่เจอตาเอ แล้วก็เนี่ยมีน้ำพริกหนูกับผักโสนะ
โอ้ย
อ่ะมีมีมีผักผานะมีมีโต้ไก่
โอ้ย
นะมีโต้ไก่ นี่นี่นี่ปีกไก่ทอด พี่เห็นไก่ไก่กระพือกระพือประมาณนี้
และ นี่แหละ นี่แหละ
เนี่ยแหละไอตอนเมื่อวานเลย เนื้อมันแน่นดีหนูรู้ว่ามันจะถูกชะตากับเพ่หนูก็เลยเอามาทอดให้กินนะ
เออ โอ้ย
น้องหายไปตัวหนึ่ง
โอ้สบายจังเลย
พ่อมาล้างมือมา
เอ้า
แหมมีน้ำล้างมือด้วย
เออทำไมเราไม่ได้ไม่ถ่ายรีวิวลง story เลย มันตลกอ่ะ
เอ้ยดีจังเลย
กินนะ
แบบ
อันนี้จะเป็นอาหารแบบพื้นบ้านนะคะ ทานได้ไหมคะ
ได้ครับโอ้ย
ทานได้ค่ะ
ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วค่ะบรรยากาศอยู่
สุด ได้ครับได้ครับนี่ทาน
อันอันนี้ชื่อ อันนี้คือต้มอะไรนะคะ
พริก
ค่ะเป็น.